มาแล้วมาแล้วพี่น้องนะคะ สำหรับคลิปนี้เรียกได้ว่าตรงๆ เต็มๆ เลยเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วก็สำหรับมื้อนี้นะคะ ว่ากันว่า FC แฟนคลับของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หลากหลายคนก็คือสิพากันจดจ้องเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เพราะว่าสำหรับในวันนี้วันที่ 12 พฤษภาคมพี่น้อง 2567 ทางด้านบอสโจ ยมนินทร์กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ได้เดินทางไปร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์อยู่ที่โคกหนองเหล็กนะคะ บ้านนาชม ตำบลแสนสุขนะคะ อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ดพะนะพี่น้องนะคะ ถือว่าเป็นงานใหญ่เนาะพี่น้องเนาะนะคะ ทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับบอสโจกะได้เดินทางไปร่วมในงานงานนี้ด้วยเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วบัดนี้เป็นจังไดแน่พี่น้องนะคะ เชื่อว่า FC แฟนคลับหลายคนก็คือสิพากันตั้งหน้าตั้งตารอเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เพราะว่าเวลาที่อุ๋งอิ๋งกับบอสโจนะคะ เพิ่นเดินทางไปงานลักษณะแบบนี้ยามใดนี่คือว่าจะต้องมีตัวเลขเนาะพี่น้องเนาะนะคะ สำหรับ FC แฟนคลับนะคะ เชื่อว่ามื้อนี้ก็สิพากันจดจ้องละไปเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ว่าจะมีตัวเลขอะไรหลุดออกมาหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นี่พี่น้อง สำหรับนะคะ เพจหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดพี่น้อง เพิ่นได้มีการออกมาอัพรูปนะคะ อัพรูปว่านะคะ อะไรยังไงเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นี่นะคะ คือว่าเป็นรูปคู่กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ แล้วกะเพิ่นกะถ่ายบรรยากาศของงานมาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วบัดนี้พี่น้อง มีรูปรูปหนึ่งที่ทางด้านบอสโจได้ถ่ายออกมาแล้ว มันไปติดตัวเลข เป็นจังไดบัดนี้พี่น้อง สำหรับภาพภาพนี้ FC แฟนคลับพากันคอมเมนต์สนั่นพี่น้องนะคะ สำหรับภาพภาพนี้นะคะ เดี๋ยวแอดมินสิขึ้นให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะ ว่าสำหรับตัวเลขที่ทางด้านบอสโจนะคะ ได้ถ่ายลงมันคือตัวเลขใดเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นี่นะคะ โอ้โห พี่น้อง ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยงาม หลายคนพากันว่าจะไปใส่เอาเอง ตาดีได้ตาร้ายเสียพะนะพี่น้อง สำหรับตัวเลขแรกๆ ที่เฮาเห็นชัดๆ เลยพี่น้องนะคะ ก็สิเป็น 5697 แล้วก็ 1 นะคะ แล้วก็เลข 1 นะคะ แล้วก็เบิด แล้วก็เบิดส่ำนี้พี่น้องนะคะ เพราะว่าคือจั่งว่าบอสโจเพิ่นสิถ่ายให้เห็นแค่ตัวเลขส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ นั่นล่ะพี่น้องกะไปจับใส่กันเอาเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ว่าอะไรยังไงนะคะ หลายคนว่าคันห้าข่อยจับใส่กันเบิดนี่ โอ้โห คือสิเบิดหลายบาทพะนะพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องกะแล้วแต่ดวงไผดวงมันเนาะพี่น้องเนาะ มันแล้วแต่ดวงไผดวงมันอีหลีเด้นะคะ บางคนบอกว่าข่อยเห็นเลขตัวนี้คักๆ แต่ว่าข่อยบ่ได้ซื้อ บางคนบอกว่าจังซี่ก็มีเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นั่นล่ะพี่น้องกะ ตาดีได้ตาร้ายเสีย หลากหลายคนก็ว่าเฮงเฮงรวยรวยพะนะพี่น้อง ใกล้แล้วเนาะนะคะ สำหรับมื้อนี้กะวันที่ 12 แล้วนะคะ อีกบ่กี่มื้อนี้เองกะใกล้มื้อ FC แฟนคลับหลายคนพากันตั้งความหวังไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เป็นมื้อที่หลากหลายคนก็พากันว่า มื้อวันที่ 16 นี่ละข่อยสิต้องรวย ข่อยต้องมีเงินมาใช้หนี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ หลายคนพูดละ หวังให้ถืกเลขรางวัลใหญ่เนาะพี่น้องเนาะนะคะ ก็ขอให้มื้อนั้นนี่เป็นมื้อที่โชคดีโชคหมานของ FC แฟนคลับ หลากหลายคนหลากหลายท่านเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ากะยังมีอีกพี่น้องนะคะ ตัวเลขก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับตัวเลขก่อนหน้านี้เป็นอีหยังวะติ สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับทางด้านบอสโจ ยมนินทร์พี่น้อง ได้เดินทางไปที่ศาลเจ้าปู่กุดเป่งนะคะ อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องนะคะ เป็นจังใดแน่นะคะ มื้อนั้นทางด้านบอสโจ ยมนินทร์ได้มีการล้วงไหนะคะ หลายคนก็คือสิพากันเอาไปซื้อนะคะ สำหรับทางประเทศเพื่อนบ้านแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ในมื้อนั้น แต่ว่าหลายคนก็ว่าอย่าพลาดเด้อนะคะ สำหรับเลขใหญ่สำหรับในวันที่ 16 เฮาก็อย่าสะพลาดพะนะพี่น้อง เดี๋ยวแอดมินสิทบทวนจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ว่าสำหรับตัวเลขที่ทางด้านบอสโจนะคะ ได้จับได้เป็นตัวเลขใดเนาะพี่น้องเนาะนะคะ สำหรับสองตัวเพิ่นก็จับได้ 78 พี่น้องนะคะ แล้วสำหรับเลขสามตัวเพิ่นก็ได้ 304 พะนะพี่น้องนะคะ แล้วก็บ่เท่านั้นอีกเด้นะคะ มีอีกหนึ่งตัวเลขที่ FC ตาดีพี่น้อง FC แฟนคลับนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นพากันตาดี เพิ่นไปเห็นตัวเลขตัวเลขหนึ่งพี่น้องนะคะ ก็คือว่าเป็นภาพที่อุ๋งอิ๋งกับบอสโจได้ถ่ายรวมกันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เป็นภาพติดนะคะ สำหรับ FC แฟนคลับที่ได้เดินทางไปเบิ่ง แล้วก็บ่หนำซ้ำพี่น้อง ได้ติดหมวกที่ทางด้านเจ้าหน้าที่เพิ่นได้ใส่ไปอีกนะคะ ซึ่งเป็นตัวเลข 04 พี่น้องนะคะ มันบังเอิญเกินไปบ่พี่น้อง มันไปตรงกับเลขที่บอสโจจับได้นะคะ เป็น 304 เนาะพี่น้องเนาะนะคะ นั่นล่ะพี่น้อง กะสำหรับงวดนี้นะคะ กะขอให้สู่ผู้สู่คนโชคดีโชคหมานเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แต่ว่าก็บ่ได้ว่าสิสนับสนุนให้ FC แฟนคลับหลากหลายคนนะคะ มาในลักษณะแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ นี่ล่ะเพิ่นพากันว่าการซื้อเลขนะคะ มันถือว่าเป็นการเสี่ยงโชคเนาะพี่น้องเนาะ เป็นการเสี่ยงโชคชนิดหนึ่งนะคะ เฮาซื้อแล้ว เฮาสิถืกก็ได้ เฮาบ่ถืกก็ได้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ หลายคนว่าข่อยยอมฮอดขายนาพะนะพี่น้องนะคะ บางคนแบบคือว่ามักคักมักแน่ งวดใดงวดนั้นนี่ข่อยคือว่าต้องซื้อทันที บางคนเป็นแบบนี้ก็มีพี่น้องนะคะ คือว่างวดใดข่อยบ่ได้ซื้อนี่ข่อยอยู่บ่ได้ บางคนเป็นแบบนี้ก็มีพี่น้องนะคะ บางคนนี่ล่ะ งวดที่แล้วก็บ่ทันได้จ่ายเพิ่นอยู่ งวดนี้ก็สิเซ็นเพิ่นอีก บางคนเป็นแบบนี้เด้บัดนี้พี่น้องนะคะ แล้วบัดนี้เป็นจั่งใด หนี้สะสมบัดนี้พี่น้องนะคะ หนี้สะสม คันถ้าบ่ถืกนี่คือว่าหนี้สะสมไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะนะคะ ก็บัดนี้เป็นจั่งใดบัดนี้พี่น้อง ไปยืมได้บัดนี้ ไปยืมคนอื่นมานะคะ ไปยืมคนอื่นมาเอามาจ่ายหนี้ค่าเลข โอ้ย มันก็เป็นวัฏจักรวนเวียนไปเรื่อยๆ แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ คือว่านี่ล่ะพี่น้อง หลายคนว่าซื้อได้นะคะ ซื้อได้พอฟังนะคะ ซื้อบ่ต้องซื้อหลายพี่น้อง ซื้อพอฟังเนาะพี่น้องเนาะ คันถ้าซื้อหลายก็เบิดหลายนะคะ คันซื้อน้อย คันถืกก็ดีใจเด้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ แต่ว่าก็เข้าใจแฟนคลับ FC สู่ผู้สู่คนนั่นล่ะพี่น้อง อยากสิถืกหลาย อยากสิได้หลายเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ก็คือจั่งว่านั่นล่ะพี่น้องนะคะ สำหรับแนวแบบนี้นี่นะคะ บ่สามารถห้ามได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเชื่อว่าหลากหลายคนก็คือสิว่าข้อยเข้าแล้วข้อยออกยากพะนะพี่น้อง สำหรับเรื่องพวกนี้เนาะพี่น้องเนาะ แอดมินก็เข้าใจนะคะ เข้าใจสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่านี่ล่ะนะคะ ก็เลยได้มีการเอาแนวทางมาบอกเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับ FC แฟนคลับสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ว่ากันว่า FC แฟนคลับหลากหลายคนได้มีเฮนะคะ กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง มีเฮกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สู่งวดมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับงวดนี้เฮาก็ต้องมารอเบิ่งนะคะ นั่นล่ะพี่น้อง สำหรับตัวเลขที่แอดมินได้ขึ้นให้ FC แฟนคลับได้เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าบอสโจได้ถ่ายติดเพียงแค่ตัวเลขส่ำนี้ละ เฮาก็สามารถจับใส่กันได้พี่น้องนะคะ ตัวข้างเทิงสองตัว ข้างเทิงสองตัว หรือว่าสิเป็นลักษณะแบบสามตัวลงมาแบบนี้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ ก็เอาไปจับใส่กันเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นั่นล่ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นแนวทางนะคะ ในวันที่ 16 ก็ขอให้โชคดีโชคหมานนะคะ แต่ว่ากว่าสิฮอดวันที่ 16 พี่น้อง แอดมินก็มองว่าน่าสิมีอีกหลากหลายโตอยู่เนาะพี่น้องเนาะ คันถ้าได้มีแล้วก็สิฟ้าวเอามาอัปเดตสู่พี่น้องฟังเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นั่นล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็มาสวัสดีค่ะ